พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่8ตอน แขกไม่รับ เชิญ เหล่าพ่อค้าที่แยกย้ายไปจัดซื้อสินค้าตามที่ต่างๆทยอยรวมตัวที่เมืองถาเอ๋อปูกูเอ๋อในจำนวนนี้มีพ่อค้าบางคนเข้าพักที่เหลาสุราของอาเก๋อซือยามนี้ห่างจากกำหนดเดินทางกลับอีก1 วันแต่พอพลบค่ำวันนั้นพ่อค้าทั้งหมดมากันพร้อมหน้าแล้วสภาพเช่นนี้ยากจะเกิดขึ้นต้องมีพ่อค้าบางคนเนิ่นช้าอีก2 วันค่อยกลับมาดังนั้นพวกมันกำหนดเวลาเดินทางกลับเนิ่นช้าไปอีก3 วันเพื่อป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้แต่ปีนี้แปลกพิเศษอยู่บ้างการศึกสงครามใกล้ปะทุนอกจากการค้าบางรายที่นัดหมายส่งมอบให้ไม่เช่นนั้นพวกมันจะไม่เสี่ยงอันตรายออกเดินทางตอนนี้ทัพหน้าของเถี่ยมู่เอ๋อมาถึงพื้นที่เปียซื่อปาลีเตรียมเปิดฉากโจมตีต้าหมิงทุกเมื่อหากพวกมันไม่ขึ้นรถขบวนสุดท้ายนี้ติดตามคาราวานใหญ่กลับเขตซาโจเกรงว่าจะตกค้างอยู่ที่นี้จนสงครามยุติค่อยออกเดินทางได้ เสี่ยสินก็เตรียมเดินทางกลับ วันนี้มันซื้ออูฐที่แข็งแรงหลายตัว ให้เหล่าทาสที่ตนเองซื้อไว้เป็นพาหนะโดยสารขณะเดียวกันก็พบปะกับไส้หาจื้อนัดหมายว่าพรุ่งนี้จะออกเดินทางมันค่อยรุดมาสมทบ หลังจากเตรียมการเสร็จแล้วค่อยกลับเหลาสุราที่พักเมื่อเสี่ยสินกลับถึงเหลาสุราเป็นเวลามืดค่ำแล้ว ถังไส้เอ๋อเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำหลายคืนนี้ถังไส้เอ๋อออกไปทำงานพิเศษร่ายเวทมนต์คาถาต่างๆ จึงนอนไม่เต็มอิ่มวันพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้า วันนี้จึงเข้านอนแต่หัวค่ำ แผนการของเสี่ยสินใกล้บรรลุผล เสี่ยสินพบว่า2 วันนี้ฮาลีจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เมล็ดพันธุ์แห่งความมักใหญ่ไฟสูงถูกโปรยหว่านในจิตใจฮาลีแล้ว เสี่ยสินวางเป้าหมายที่อาวมี่เพราะใคร่ครวญว่าฮาลีมีไหวพริบปราดเปรียวกอบด้วยความหาญกล้าทั้งมีผู้ติดตามมากมาย หากมุ่งเป้าไปที่มันอาจมีความเสี่ยงสูง ส่วนอาวมี่เป็นสตรี ลงมือได้โดยง่ายมิหนำซ้ำสตรีผิวดำนี้เป็นสตรีที่ฮาลีไว้วางใจที่สุดรักโปรดปรานที่สุดหากให้นางถ่ายทอดบอกต่อจะไม่ส่งผลกระทบอันใดถึงกับยังเกิดผลเป็นทวีคูณ ภารกิจนี้สิ้นสุดตั้งแต่เมื่อคืนเสี่ยสินไม่คาดหวังว่าการดำเนินการเช่นนี้จะทำให้ฮาลีปฏิบัติตามถึงแม้ว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเพียงคำทำนายทายทักของโหราพยากรณ์หรือนิมิตหมายที่คล้ายใช่คล้ายไม่ใช่จะจุดชนวนแห่งความมักใหญ่ไฟสูงหรือว่าชูธงลุกฮือขึ้น แต่ฮาลีไม่ใช่คนสมองโปร่งทึบหรือหุนหันพลันแล่นตรงกันข้ามมันยังฉลาดหลักแหลมยิ่ง เสี่ยสินเพียงคิดโปรยหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความมักใหญ่ไฟสูงให้แตกหน่อแห่งความทะเยอทะยานขึ้นในใจฮาลีก็พอในราชสำนักเทียมู่เอ๋อเกิดการปีนเกลียวปัดแข้งปัดขากันย่อมเป็นสารหล่อเลี้ยงให้ความมักใหญ่ไฟสูงและความทะเยอทะยานเจริญงอกงามขอเพียงความคิดเห็นแก่ตัวของฮาลีเพิ่มพูนขึ้นจนเกิดเป็นพลังป้องกันตัวเองถึงกับละทิ้งผลประโยชน์ของจักรวรรดิก็ถือประสบความสำเร็จแล้วเทียมู่เอ๋อบัญชาการที่ทัพกลางแม่ทัพแห่งทัพซ้ายซาฮาลูกับแม่ทัพแห่งทัพขวาฮาลีซูตานเปรียบเสมือนคีมเหล็กสองข้างของพระองค์ ตอนนี้ฮาลีซูตานเดินทางมาถึงตามกำหนดส่วนผู้บัญชาการทัพซ้ายซึ่งมีศักดิ์เป็นท่านอาของฮาลีจงใจสร้างสิ่งกีดขวางตามรายทางจนบัดนี้ยังไม่เดินทางมาถึงเช่นนี้ยังพอทำเนามันยังเป็นคนร้ายชิงฟ้องร้องก่อนกล่าวโจมตีฮาลีผู้หลานต่อเทียมู่เอ๋อ เสี่ยสินมีเหตุผลเชื่อว่าขอเพียงแม่ทัพทัพขวาฮาลีซูตานคิดอ่านเช่นเดียวกับผู้เป็นอาอย่างนั้นคีมเหล็กทั้งสองข้างของเทียมู่เอ๋ออย่าคิดหมายจะกระชับหนีบแน่นขณะที่เผชิญหน้ากับทัพใหญ่แดนตะวันออกอันแข็งกล้าแม่ทัพแห่งทัพซ้ายและขวาของเทียมู่เอ๋อต่างคิดอ่านวางแผนหักเล่ชิงเหลี่ยมกันพวกมันยังคิดรบชนะหรือคืนนี้เสี่ยสินอารมณ์ดีเป็นพิเศษหลังจากผ่านเหตุการณ์ก้าวตายหนึ่งรอดในที่สุดมันกำลังจะเดินทางกลับเข้าด่านขณะเดียวกันก็จุดไฟแห่งความทะเยอทะยานของฮาลีขึ้นปลุกกระตุ้นให้ผู้บัญชาการทัพใหญ่ที่เพียงป้องกันตัวตลอดมาจนเกิดความคิดหมายปองต่อราชบัลลังก์สร้างความเบิกบานใจแก่มันยิ่งนับตั้งแต่มันมาถึงที่นี้นี่เป็นค่ำคืนที่มันผ่อนคลายที่สุดซีหลินกับเย่อนาคล้ายถูกอารมณ์ความรู้สึกที่เบิกบานหรรษาของเสี่ยสินระบาดใส่เย่อนาแอบอิงกับอ้อมอกมันตะโพกอันกลมกลึงซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยชุดแพรไหมอันอ่อนนุ่มนั่งอยู่ข้างตักของเสี่ยสินพลางบิดร่างท่อนบนส่งถ้วยสุราถึงมุมปากเสี่ยสินส่วนซีหลินยืนเท้าเปล่าบนพรมหนานุ่มร่ายรำอย่างอ่อนช้อยภายในห้องไม่มีเสียงดนตรีคลอเคล้า แต่พร้อมกับท่าร่ายรำของนาง กระดิ่งทองเหลืองที่สวมบนข้อมือและข้อเท้าส่งเสียงสดใสไพเราะชดเชยห่วงข้อแห่งเส้นเสียงไปขณะที่ท่าร่ายรำอันแช่มช้อยให้ความรู้สึกที่มีชีวิตชีวาสีหน้าที่หยาดเยิ้มยั่วยวนปรากฏแก่คลองจักษุมันเสียงกระดิ่งติงตังที่ถ่ายทอดเข้าสู่โสตประสาทมัน เป็นความบันเทิงทั้งกอบด้วยสีสันและลีลาชนิดหนึ่ง เย่อนาในอ้อมอกก็บิดสายราวกับงู ตะโพกผึ่งผายเสียดสีกับวางขามันค่อยๆดึงความสนใจเสี่ยสินมาจากท่าไร่รำและรถสุราภายในห้องไม่มีบุคคลอื่นมีแต่บุรุษคนหนึ่งกับสตรีของมันไม่ว่าสนิทสนมอย่างไรสนิทสนมด้วยรูปแบบใดขอเพียงต่างนิยมชมชอบต่อให้เร่าร้อนไปบ้างยังมีผู้ใดทราบได้เสี่ยสินดื่มจนมึนเมาอยู่บ้างมืออันใหญ่โตล่วงลึกไปยังหน้าอกของเยื่อนา ภายใต้อริยบทกึ่งขัดขืนกึ่งคล้อยตามของนาง มันเปลื้องเสื้อเบาบางของนางปลดแถบผ้าที่รัดหน้าอกของนางออกปทุมถันอันอวบอิ่มทั้งคู่ก็ดีดกระดอนออกมาสะท้อนประกายชวนละลานใต้แสงโคม เย่อนาเอียงอายอยู่บ้างยินดีอยู่บ้างและลิงโลดอยู่บ้างถูกเสี่ยสินผลักล้มลงบนโต๊ะกลางห้องกางเกงชั้นในก็ถูกมันดึงหลุดลุ่ยลงมาเปล่งประกายความงามเสี่ยสินคล้ายพ่อครัวที่ขยันขันแข็งลงมือนวดแป้งหมี่ที่แฝงแรงดีดสะท้อนซี่หลินชมดูจนลำคอแห้งผากไม่รอให้ผู้เป็นนายออกคำสั่งก็ร่ายรำใกล้เข้ามายิ่งร่ายรำยิ่งใกล้ยิ่งร่ายรำยิ่งย่อต่ำลงสุดท้ายคล้ายงูที่ขดตัวเป็นก้อนหินอยู่กลางหว่างขาของเสี่ยสินลมหายใจที่ร้อนเผาผวยพุ่งใส่ต้นขาของเสี่ยสิน นางอับอายจนหน้าแดงขบริมฝีปากช้อนตาเหลือบมองเสี่ยสินแวบหนึ่งสายตาเยิ้มปานจะหยด พลันก็ยื่นสองมือออกตะปบใส่ ฟ้าสางสว่างแล้วซีหลินกับเย่อนาตื่นแต่เช้าแต่งตัวเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากได้รับน้ำรักหล่อเลี้ยง หญิงสาวทั้งสองยิ่งงามเปล่งปลั่งสายตายามกลิ้งกลอกคล้ายเคลือบประกายน้ำชั้นหนึ่ง เสี่ยสินก็ตื่นแต่เช้าตรวจตราความเรียบร้อยของขบวนของตนเองตระเตรียมออกเดินทางพวกเราไปร่ำลาอาเก๋อซือเซียนเซิงกับฮาลีเซียนเซิง พ่อค้าที่มีวัยวุฒิสูงกว่าผู้หนึ่งเอ่ยปากเสนอ ข้อเสนอนี้ได้รับการสนับสนุนจากทั้งหมดต่างพากันรุดไป ทั้งหมดแสดงความขอบคุณที่ฮาลีให้การต้อนรับขับสู้จากนั้นกล่าวคำอำลามิคาดฮาลีพลันเอ่ยปากขึ้นเสี่ยเซียนเซิงท่านรอสักครู่ฮาลีปลดดาบโค้งที่ด้ามดาบทำจากนอแรด บนฝักดาบประดับเต็มไปด้วยเพชรลูกอัญมณีและหินหยกประคองส่งถึงเบื้องหน้าเสี่ยสินแล้วกล่าวว่าเสี่ยเซียนเซิง การเดินทางสู่ตะวันออกครั้งนี้เรายินดีที่ได้รู้จักท่าน เรายึดถือท่านเป็นสหายเป็นพี่น้อง ดาบเล่มนี้ เป็นสิ่งที่เราพกติดตัว เราขอมอบให้กับท่าน หวังว่า พวกเรามีโอกาสพบกันใหม่ หากว่าไม่มีหวังให้ท่านเห็นดาบเท่ากับเห็นผู้คน อย่าลืมว่าแดนตะวันตกอันไกลโพ้นมีสหายที่จริงใจท่านหนึ่งเสี่ยสินพอฟังอดตื้นตันใจอยู่บ้างมิได้ฮาลีคบหากับเหล่าพ่อค้าเขตซาโจย่อมมีจิตเจตนาเคลือบแฝงแต่ในผู้คนทั้งหมดตนเองเป็นพ่อค้าที่มีขุมกำลังอ่อนด้อยที่สุดกล่าวได้ว่าในผู้คนที่ฮาลีพบปะตนเองเป็นบุคคลที่คบหาโดยไม่หวังผลประโยชน์ หากไม่ใช่ทั้งสองประกาศตั้งประจันเป็นศัตรู พวกมันอาจคบหาเป็นสหาย แต่ว่า เสี่ยสินลอบสะท้อนใจ ยื่นสองมือออกรับดาบมา ฮาลีกล่าวอีกว่า เรามีความลับประการหนึ่ง ความจริงแล้ว ตอนที่ล่าสัตว์คิดบอกต่อท่านแต่ว่า เอ่ยถึงตอนนี้ที่หน้าประตูบังเกิดซุ้มเสียงกังวานเสียงหนึ่งดังว่าหยุดไว้ท่านเข้าไปไม่ได้ฮาลีเซียนเซิงกำลังรับแขกอยู่ หลีกไปซุ้มเสียงที่แหลมสูงยิ่งกว่าแฝงความป่าเถื่อนอยู่บ้างร้องตัดบทขึ้นจากนั้นเห็นผู้หนึ่งก้าวยาวๆเข้าห้องโถงมา เนื่องเพราะคำพูดเหล่านี้ไม่ได้ผ่านล่ามแปลดังนั้นเสี่ยสินฟังไม่เข้าใจ แต่ฮาลีย่อมฟังเข้าใจ กลับมีคนผลักไส องคลักษ์ของมันบุกรุกเข้าห้องโถงรับแขกรบกวนการพบปะแขกเรือของมันสร้างความไม่พอใจแก่มันถึงกับหน้าเคร่งเครียดลงผู้ที่เข้ามาเบ้าตาลึกกลวงจมูกบานใหญ่ไว้เคราหงิกงอสีเหลืองคล้ำอยู่บ้างท่าทางเย่อหยิ่งยโสก้าวยาวๆเข้ามาในห้องโถงรับแขกกล่าวกับฮาลีว่าเตียนเซียเป็นคำเรียกองค์ชายขอให้ท่านไล่แขกของท่านออกไปเราได้รับคำสั่งจากท่านขานมามีเรื่องสำคัญคิดบอกต่อท่านกล่าวพลางก็กวาดมองเสี่ยสินแวบหนึ่งหลังจากนั้นวกกลับไปที่ฮาลีใหม่แต่แล้วงงงันวูบอดเหลียวหน้ามามองดูเสี่ยสินใหม่มิได้เสี่ยสินใจเต้นระทึกบังเกิดลางสังหรณ์อันอัปมงคลขึ้นแต่ว่ามันไม่มีความทรงจำต่อคนเคราเหลืองผู้นี้คาดว่าคงไม่รู้จักดังนั้นคลายใจลงซึ่งความจริงก็เป็นเช่นนี้อย่าว่าแต่ที่นี้เป็นแดนซีอุ้ยเป็นที่ซึ่งมันไม่เคยเหยียบย่างมาก่อน ยิ่งไม่มีการคบหากับผู้คนในที่นี้ แม้กระทั่งอยู่ในแผ่นดินจงหยวนหรือในนครหลวงอิงเทียนฝู มีสักกี่คนที่รู้จักมัน แม้แต่ในขบวนมังกรบินน้อยคนที่เคยเห็นโฉมหน้าของมันยุคสมัยนั้นไม่มีภาพยนตร์หรือโทรทัศน์ตลอดจนภาพประกอบในหน้าหนังสือพิมพ์อาจบางทีท่านได้ยินชื่อและประวัติของบุคคลจำนวนมากจนคุ้นหูแต่ต่อให้มันยืนอยู่ตรงหน้าท่านยังจดจำไม่ออกว่าเป็นมัน แต่ว่าเสี่ยสินกลับมองข้ามในโลกนี้ถึงแม้มีคนจดจำรูปโฉมของมันออกน้อยกว่าน้อย ที่นอกอาณาจักรต้าหมิงยิ่งมีไม่มากแต่ในดินแดนตะวันตกยังมีคนรู้จักมันเนื่องเพราะมันเคยอยู่ร่วมกับคนเหล่านี้เป็นเวลา2 เดือนพวกมันเป็นทูตตัวแทนของเถี่ยมู่เอ๋อเดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีกับต้าหมิงได้แก่อาเอ๋อตูซาไก้ซูยาติงและองครักษ์ประจำตัวของมันอีกหลายคนคนที่บุกรุกเข้ามาห้องโถงรับแขกผู้นี้เป็นนายทหารยศไปฟูจาง ในสังกัดไก้ซูยาติงเคยติดตามไก้ซูยาติงไปยังต้าหมิงเสี่ยสินไม่รู้จักมัน แต่มันกลับรู้จักเสี่ยสิน นี่เป็นอัตราส่วนเพียง1 ใน 10,000แต่กลับบังเกิด ขึ้น